สวัสดีครับ ในแวดวงที่คุ้นเคยกับเรื่องคริปโตเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องเคยได้ยินชื่อ Genesis Block กันมาบ้าง
แน่นอนค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มักจะรู้จักในฐานะบล็อกแรกของ Bitcoin แต่จากข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยโอ้โห ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมากครับ
อืม
มันเหมือนกับการค้นพบศิลาจารึกของอารยธรรมดิจิตอลเลย ที่ทุกตัวอักษรทุกสัญลักษณ์ที่ถูกสลักไว้ มันมีความหมายซ่อนอยู่ทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นทางเทคนิคอย่างเดียว แต่มันคือแถลงการณ์คือปรัชญาที่ถูกบีบอัดแล้วก็ฝังลงไปในโค้ดอย่างถาวรเลย
อือหือ
วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันค่ะ ว่าทำไมบล็อกหมายเลข0บล็อกนี้ ถึงได้กลายเป็นรากฐานทางความคิดที่ส่งอิทธิพลมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็เจตนารมณ์ที่ซาโตชิ นากาโมโตะทิ้งไว้เป็นปริศนาตั้งแต่วันแรกสุดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
เรื่องโครงสร้างแล้วเนี่ย การที่มันเป็นบล็อกแรกมันสำคัญยังไงครับ คือเราพูดกันบ่อยๆว่ามันคือรากฐาน แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันทำหน้าที่เป็นรากฐานแบบไหนกันแน่ครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าบล็อกเชนเนี่ยคือโซ่ที่ยาวมากๆ
ครับ
แต่ละข้อของโซ่ก็คือบล็อกข้อมูลธุรกรรม แล้วแต่ละข้อก็จะถูกล็อกเข้ากับข้อก่อนหน้า มันด้วยการเข้ารหัสที่ซับซ้อนมาก สิ่งที่ Genesis Block ทำก็คือการเป็นสมอเรือของโซ่ทั้งเส้นนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นสมอเรือ
ใช่ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่มีอะไรอยู่ก่อนหน้า เป็นจุดอ้างอิงแรกสุดที่ตายตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ บล็อกที่ 1 ต้องเชื่อมกับบล็อก0บล็อกที่ 2 ต้องเชื่อมกับบล็อกที่ 1 คือทุกอย่างมันจะถูกร้อยเรียงกลับมาที่จุดนี้เสมอ
ก็คือถ้าไม่มีสมอเรือตัวนี้ โซ่ทั้งเส้นก็จะลอยเคว้งคว้างเลย ไม่มีจุดยึดเหนี่ยวที่น่าเชื่อถือได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความจริงที่เป็นหนึ่งเดียวหรือ a single source of truth ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย คือถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นร่วมกัน ทุกคนก็อาจจะมีสายโซ่เวอร์ชั่นของตัวเองได้
อ่าฮะ
แต่เพราะทุกคนเริ่มต้นจาก Genesis Block เดียวกันนี่แหละค่ะ มันเลยบังคับให้ประวัติศาสตร์ทั้งหมดของ Bitcoin ต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2009
ใช่ค่ะ แล้ววันที่นี้เองก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ
นั่นสิครับ วันที่ 3 มกราคม 2009 มันเชื่อมโยงไปถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของบล็อกนี้เลย นั่นก็คือข้อความที่ซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่เลย
หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ผมว่าน้อยคนที่จะเข้าใจว่าซาโตชิเลือกซ่อนมันไว้ที่ไหน แล้วทำไมการกระทำนั้นถึงแยบยลมาก
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องราวมันเปลี่ยนจากเรื่องเทคนิคไปเป็นเรื่องการเมืองและปรัชญาเลย
ครับ
ซาโตชิได้ฝังข้อความที่เป็นพาดหัวข่าวจากหนังสือพิมพ์ The Times ของอังกฤษเอาไว้ ข้อความนั้นก็คือ The Times 03 January 2009 Chancellor on brink of second bailout for banks
ครับ แปลไม่ง่ายว่า รัฐมนตรีคลังอังกฤษจ่ออุ้มแบงก์รอบสอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วความแยบยลที่ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ทำไมไม่แค่เขียนไว้ในไฟล์ text ธรรมดาธรรมดา
เขาซ่อนมันไว้ในส่วนของโค้ดที่เรียกว่า Coinbase Parameter ค่ะ
Coinbase Parameter
ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้มีไว้สำหรับให้นักขุดใส่ข้อมูลทางเทคนิคบางอย่าง หรือข้อมูลอะไรก็ได้ที่อยากจะใส่ ซึ่งมันเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็ไม่ได้ใช้บันทึกข้อมูลธุรกรรมโดยตรง ซาโตชิจึงใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับเป็นกระดานชนวนดิจิตอล
อ๋อ
สลักข้อความที่ไม่มีวันลบเลือนนี้ลงไป เป็นเหมือนกันใช้เครื่องมือของระบบเองเพื่อส่งสารที่อยู่นอกเหนือกฎของระบบ
โอ้โห เหมือนเป็นศิลปินที่เซ็นชื่อตัวเองลงบนผลงานเลยนะครับ แต่แทนที่จะเป็นชื่อกลับเป็นการฝากรอยจารึกที่บ่งบอกยุคสมัยแล้วก็เจตนารมณ์ของตัวเองเอาไว้
ใช่เลยค่ะ แล้วการเลือกพาดหัวข่าวนี้มันสะท้อนอะไรในตอนนั้นครับ
มันสะท้อนทุกอย่างเลยครับ ช่วงปลายปี 2008 คือช่วงเวลาที่โลกกำลังบอบช้ำอย่างหนักจากวิกฤตซับไพรม์
ครับ วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
ใช่ครับ สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ทั่วโลกกำลังล้มละลาย และสิ่งที่รัฐบาลกับธนาคารกลางทำก็คือการพิมพ์เงินมหาศาลออกมาเพื่ออุ้มหรือ bail out สถาบันเหล่านี้ไม่ให้ล้ม
พาดหัวข่าวที่ซาโตชิเลือกมาเนี่ย มันคือหลักฐานที่ประทับเวลาเอาไว้เลยว่าบิตคอยน์ถือกำเนิดขึ้นณช่วงเวลาที่ระบบการเงินเก่ากำลังแสดงความล้มเหลวให้คนทั้งโลกเห็น
คือมันไม่ใช่แค่การวิจารณ์ลอยๆ เลยนะ แต่เป็นการชี้เป้าไปที่ปัญหาอย่างจงใจเลย เหมือนจะบอกว่าพวกคุณกำลังอุ้มคนรวยที่บริหารพลาดด้วยเงินของคนทั่วไป และนี่คือเหตุผลที่ผมสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา มันเหมือนเป็นการประกาศแบบนั้นเลยไหมครับ
มันคือการประกาศเจตนารมณ์ที่สอดคล้องกับแนวคิดของกลุ่ม Cypherpunk ที่มีมานานหลายทศวรรษก่อนบิตคอยน์จะเกิดด้วยซ้ำนะคะ
ครับ กลุ่มนี้เขาเชื่อในเรื่องความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ การกระจายอำนาจแล้วก็ไม่ไว้วางใจสถาบันที่รวมศูนย์อำนาจอย่างรัฐบาลหรือธนาคารมาโดยตลอด
อืม
วิกฤตปี 2008 เป็นเหมือนการยืนยันสิ่งที่พวกเขากลัวมาตลอดให้กลายเป็นจริง การกระทำของซาโตชิคือการบอกว่าเราต้องการระบบการเงินที่อำนาจไม่ได้อยู่ในมือของคนไม่กี่คน แต่ถูกควบคุมด้วยกฎของคณิตศาสตร์ที่ทุกคนตรวจสอบได้
ที่น่าสนใจคือมันทำหน้าที่ 2 อย่างในเวลาเดียวกันเลย 1 คือการประทับเวลาเพื่อพิสูจน์ว่า บล็อกนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นก่อนวันที่ 3 มกราคม 2009 เพื่อป้องกันข้อครหาเรื่องการแอบขุดเหรียญไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
หรือที่เรียกว่า pre-mining
อืม
และ 2 คือการฝังอุดมการณ์ของโปรเจกต์เอาไว้เป็น DNA ตั้งแต่วันแรก
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เป็นความอัจฉริยะในการใช้ข้อมูลเพียงไม่กี่ไบต์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
ทั้งในเชิงเทคนิคและเชิงสัญลักษณ์เลย มันเป็นการตอกย้ำว่าบิตคอยน์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในสุญญากาศ แต่มันคือปฏิกิริยาตอบโต้ต่อเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้ว มันก็โยงไปสู่อีกหนึ่งความน่าทึ่งของ Genesis Block ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ นั่นก็คือเรื่องของรางวัล 50 BTC ที่เกิดขึ้นจากบล็อกนี้
เรื่องนี้ก็น่าสนใจมาก
ปกติแล้วคนที่ขุดเจอบล็อกก็ควรจะได้รับรางวัลนั้นไปใช่ไหมครับ
ตามกฎแล้วเป็นอย่างนั้นค่ะ ทุกครั้งที่บล็อกใหม่ถูกสร้างขึ้น ระบบจะสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นรางวัลให้กับนักขุด ในยุคแรกนั้น รางวัลคือ 50 BTC ต่อบล็อก
ครับ
ดังนั้น Genesis Block ก็ควรจะสร้าง 50 BTC ให้กับซาโตชิผู้เป็นคนสร้างมันขึ้นมา
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้เป็นค่ะ ธุรกรรมที่สร้าง 50 BTC จาก Genesis Block เนี่ยมีอยู่จริงนะคะ
อ้าวเหรอครับ
แต่ด้วยความพิเศษบางอย่างในโค้ดของมันทำให้ธุรกรรมนี้ไม่เคยถูกเพิ่มเข้าไปในฐานข้อมูลธุรกรรมรวมของ Bitcoin เลย ผลก็คือเหรียญ 50 BTC ก้อนแรกสุดของโลกนี้ ไม่สามารถถูกนำไปใช้จ่าย โอนย้ายหรือทำอะไรกับมันได้เลย
โห
มันถูกแช่แข็งเอาไว้ในบล็อกหมายเลขศูนย์นั้นไปตลอดกาลค่ะ
ลดเรื่องนี้เป็นความตั้งใจ หรือว่าเป็นบั๊กในโค้ดกันแน่ครับ มีการถกเถียงกันเยอะไหมในหมู่นักพัฒนา
เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตลอดเลยค่ะ แต่ความเห็นส่วนใหญ่จะเอนเอียงไปทางว่าเป็นความตั้งใจของซาโตชิมากกว่า
อ๋อ ตั้งใจ
ใช่ค่ะ มากกว่าที่จะเป็นบั๊กหรือข้อผิดพลาด เพราะถ้าเป็นบั๊กจริงก็น่าจะมีการพยายามแก้ไข หรือมีคนหาช่องโหว่เจอไปแล้ว แต่นี่มันเหมือนกับการออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นโดยเฉพาะ มันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง
การกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ว่านี้มันสื่อถึงอะไรครับ การสละรางวัลแรกสุดของตัวเองทิ้งไป
มันสื่อได้หลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าซาโตชิไม่ได้สร้างบิตคอยน์ขึ้นมาเพื่อความร่ำรวยของตัวเอง
อืม
ในระบบที่ขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจทางเศรษฐศาสตร์ แต่รางวัลชิ้นแรกสุดกลับถูกทำให้ไร้มูลค่าในทางปฏิบัติ มันเป็นการส่งสารที่ตรงพลังมากว่าโปรเจกต์นี้สำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว
น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเมื่อเราเปรียบเทียบกับเหรียญคริปโตรุ่นหลังๆ
ใช่เลย
ที่มักจะมีประเด็นเรื่อง pre-mining หรือการที่ทีมผู้สร้างแอบขุดหรือจัดสรรเหรียญจำนวนมากไว้ให้ตัวเอง ก่อนที่จะเปิดตัวโปรเจกต์สู่สาธารณะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งมักจะสร้างความกังขาให้กับนักลงทุนมาก
ใช่เลยค่ะ การกระทำของซาโตชิกับ 50 BTC แรกนี้ มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง มันสร้างบรรทัดฐานทางจริยธรรมที่สูงมากให้กับวงการนี้ตั้งแต่วันแรกเลย
เหมือนเป็นการบอกว่า นี่คือของขวัญให้กับโลกใบนี้
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เครื่องมือทำเงินของใครคนใดคนหนึ่ง เหรียญ 50 BTC นี้จึงกลายเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานดิจิทัล หรือที่บางคนเปรียบเปรยว่า เป็นเหรียญที่ระลึกวันเกิดของ Bitcoin
ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของได้
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของได้เลย
ผมว่าการเปรียบเทียบนั้นเห็นภาพชัดมากเลยนะ มันตอกย้ำว่า Genesis Block ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของมูลค่า แต่เป็นเรื่องของคุณค่าทางประวัติศาสตร์และอุดมการณ์ล้วน
และมันยังสะท้อนถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมชาติของมนุษย์ด้วยนะคะ ซาโตชิอาจจะรู้ว่าถ้าเหรียญก้อนแรกสุดนี้สามารถเคลื่อนไหวได้ มันจะถูกจับตามองตลอดเวลา
ๆ แน่นอน
การเคลื่อนไหวของมันอาจจะถูกตีความไปต่างๆ นานา และสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดได้ การแช่แข็งมันไว้จึงเป็นการตัดปัญหาทุกอย่างและรักษาสถานะความเป็นตำนานของมันไว้ตลอดไป
พอเราเอาทุกอย่างมาประกอบกัน ทั้งการเป็นสมอเรือทางเทคนิค ข้อความที่เป็นแถลงการทางการเมือง แล้วก็รางวัลที่ถูกสละทิ้งไป ภาพของ Genesis Block มันชัดเจนขึ้นมากเลยว่า มันคือรากฐานที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันในทุกมิติ
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่โค้ดหนึ่งบล็อก แต่มันคือแคปซูลเวลาที่บันทึกทั้งบริบททางประวัติศาสตร์ เจตจำนงของผู้สร้าง และปรัชญาที่เป็นหัวใจของระบบเอาไว้ทั้งหมดในที่เดียว
งั้นเราลองมาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เห็นความเชื่อมโยงขององค์ประกอบเหล่านี้กัน
ได้เลยค่ะ อย่างแรกสุด Genesis Block คือวันเกิดของ Bitcoin ในวันที่ 3 มกราคม 2009 และเป็นรากฐานทางเทคนิคที่ทำให้บล็อกเชนทั้งระบบสามารถเกิดขึ้นและเชื่อมโยงกันได้อย่างมั่นคง
ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ต่อมาคือมันเป็นมากกว่าจุดเริ่มต้นทางเทคนิค เพราะมันคือเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ฝังคำวิจารณ์ต่อระบบการเงินแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างถาวร
ผ่านพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์
ซึ่งเป็นการประกาศจุดยืนและอุดมการณ์ของบิตคอยน์อย่างชัดเจนว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือก
และสุดท้ายคือการมีอยู่ของรางวัล 50 BTC ที่ไม่สามารถใช้ได้
ครับ
ซึ่งทำหน้าที่เหมือนของที่ระลึก เป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ ที่แสดงถึงความเสียสละ และตอกย้ำว่าโปรเจกต์นี้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าผลประโยชน์ส่วนตน ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Genesis Block กลายเป็นเสาหลักทั้งในทางเทคโนโลยีและในทางปรัชญาของโลกคริปโตทั้งหมดเลยค่ะ
การเจาะลึกในวันนี้ทำให้เห็นเลยครับว่าทุกรายละเอียดที่ซาโตชิใส่เข้ามาใน Genesis Block มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นการวางหมากที่มองการไกลอย่างน่าทึ่ง
อืม
มันคือการตั้งคำถามต่อโครงสร้างอำนาจทางการเงินที่เป็นอยู่ ผ่านการสร้างระบบใหม่ที่ทำงานด้วยกฎเกณฑ์ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ การที่ระบบการเงินใหม่ที่ทรงอิทธิพลระดับโลก มันถือกำเนิดขึ้นมาจากความไม่ไว้วางใจในระบบเก่าอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดนี้ มันถูกฝังอยู่ใน DNA ของมันเลย
ครับ
สิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความขัดแย้งที่อาจจะฝังรากลึกอยู่ในวิวัฒนาการของเงินในอนาคตได้บ้างคะ มันเป็นแค่การต่อสู้กันระหว่างเทคโนโลยีเก่ากับใหม่ หรือมันคือความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก
อืม
และคำถามที่น่าสนใจกว่าคือ สิ่งที่เกิดมาจากจิตวิญญาณแห่งการต่อต้านและเป็นขบฏแบบนี้ จะสามารถกลายเป็นกระแสหลักได้อย่างไร โดยที่ไม่สูญเสียตัวตนดั้งเดิมของมันไป นั่นคือความท้าทายที่แท้จริงที่บิตคอยน์และโลกคริปโตกำลังเผชิญอยู่ค่ะ